ทุกคนก็มีมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำถูกไหมล่ะเออมีทุกอย่างที่ให้ให้ ดำรงชีวิต ก็เขาดำรงชีวิตด้วยวิธีการแบบนี้ของเขาใช่ไหมเขาก็หาคอนเทนต์อย่างอื่นไม่ได้แล้ว เขาลองทำดูแล้ว นะทำคอนเทนต์หาปงหาปลาไป ทำคอนเทนต์ตัดยงตัดหญ้า ทำการเกษตร แต่ว่ามันไม่ให้ไง <laughs> เออ มันไม่มันไม่มีคนดูมันไม่ work นะมันสู้ประเด็นไม่ได้ อ่ะถ้าประเด็นนี่มันเสี่ยง แต่ถ้าคุยกันก่อนมันไม่มีปัญหานะเอาบอกตรงๆไม่มีปัญหาเลยต้องคุยกันก่อน เออ ใช่ครับเรื่องนินทาเนี่ยถ้าไปนินทาอยู่ในถ้ำใช่ไหม นินทากันอยู่ในกรอบเขต แคบๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก แต่นี่มันนินทาออกโซเชียล ใครเขาจะยอมได้ล่ะ เขายอมไม่ได้หรอกนะครับ เออ ใช่ครับผมก็ดิ้นรนเพื่อปากท้องนั่นแหละนะครับ เอาง่ายๆอ่ะถ้าถ้าด่าคนแล้วเนี่ยไม่ได้ตังค์สักบาทเนี่ยถามว่ามันจะด่าอยู่ไหมมันจะไปด่าทำไม เออมันด่ามันก็โง่แล้วเดี๋ยวก็โดน โดนคดีอีกนะเดี๋ยวก็เสียเงินเสียทองต้องเดินทางอีก ใช่ไหมไม่ได้ตังค์แถมยังเสียตังค์อีก เออไม่ได้มีอะไรที่ พูดง่ายเป็นแรงจูงใจให้ทำเลยล่ะเพราะว่าทำไปแล้วไม่ได้ตังค์ไงนอกจากโกรธกันจริงๆเนี่ยมันถึงจะด่า เออโมโหกันอ่ะเหมือนทวนทวนทะเลาะหรือออกมาชี้แจงเรื่องการถูกพาดพิงอะไรก็ว่าไปโดยที่ไม่ได้ตังค์อันนั้นมันก็โอเค สังเกตเห็นไหมในโซเชียลอ่ะที่เขาเอามาโพสต์ที่เขาเอามาอะไรนะเขาไม่ได้ได้ตังค์นะ แต่เขาต้องโพสต์เพราะเขาถูกกระทำ เขาถูกกระทำเขาเลยต้องโพสต์เรื่องราวต่างๆที่มันมีปัญหากันนะเรื่องคดงคดีเกิดขึ้นมานะเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาถูกกระทำเขาถึงต้องเอามาโพสต์เอามาวิพากษ์วิจารณ์ เขาถึงจะเป็นต้องทำ เขาไม่ได้ได้ตังค์นะนะแต่เขาต้องการหาความยุติธรรมนะครับหาความยุติธรรมให้กับตัวเอง เขาถึงต้องโพสต์ แต่อันนี้มันไม่ใช่ยังไม่มีประเด็นมาก่อนเนี่ยนะฮะมันคนละเรื่อง ก็พยายามจะสร้างประเด็นขึ้นมาก็คือด้วยการพูด ชีวประวัติของอีกคนหนึ่ง พยายามจะสร้าง นั่นคือประเด็นของคนที่หาเงินโดยแท้จริง โดยที่ไม่เกี่ยวบางทีไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยไม่เกี่ยวเลยทั้งสิ้นแต่เอา ชีวประวัติของคนอื่น เอาอุปนิสัยของคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์ อ่าเห็นไหม เรียบร้อยแล้วบัมเบิลบีนะครับเรียบร้อยแล้ว นะเอามาวิพากษ์วิจารณ์นี่ไง อ่านี่คือการหาเงิน แต่ว่าหาเงินในลักษณะนี้นะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายที่ถูกกล่าวหานะ เขาก็ไม่พอใจอยู่แล้ว เออบางทีอาจจะไม่เข้าข้อใน อ่าในกฎหมาย แต่ในตามหลักอ่ามนุษยธรรมแล้วนะครับตามหลักคุณธรรมแล้วมันไม่สมควรอยู่แล้ว ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขาซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปพาดพิงถึงคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่าไปด่าไปว่าตำหนิเขาเนี่ย คือเรียกว่านิสัยและก็สันดาน อ่าคนมันสันดานแบบนั้นไง มันถึงหากินแบบนั้น หากินบนความทุกข์ของคนอื่น ก็นั่นแหละนะครับมันชัดชัดเจนอยู่แล้วเราก็ต้องดูเอาว่า ใครทำดีนะครับใครทำไม่ดีเราต้องดูเอา แล้วเราก็ต้องเลือก เอฟ ซี ต้องเลือกเลย นะ เออ นั่นคือการ ผูกใจหนึ่งละผูกใจเจ็บ อ่าอาจจะไม่พอใจ กันบ้าง แต่หลักการหลักๆแล้วเนี่ย ผลประโยชน์ต้องมาก่อนอันดับหนึ่งคือผลประโยชน์ สองก็คืออาจจะแก้แค้นในการส่วนตัวอาจจะไม่พอใจกันบ้างแต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่ก่อเกิดมันก็จะไม่มีกำเนิดเกิดขึ้นมา เรื่องทุกอย่างทุกอย่างทุกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าคุณไม่กระทำมันจะเกิดไหมคุณอยู่นิ่งๆของคุณเฉยๆเนี่ยเออถ้าคุณโดนด่าเนี่ย เราก็ตอบโต้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำอย่างสมภาคภูมิเพราะเราไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน ใช่ไหมแต่ถ้าถูกพาดพิงเราก็ตอบโต้ นะ แต่ถ้าเราไม่พูดเลยเราไม่เอาอะไรเลยมันก็หยุดไปเอง มันก็จะไม่ด่าอยู่แล้ว เพราะมันด่ามันก็ด่าต้นไม้นะไอ้ห่าเอ้ยด่าต้นไม้แม่งไม่มีโกรธเลยวะ มันไม่ปล่อยยางใส่เลยเหรอมันไม่มีปล่อยยางมันก็เฉยของมันด่าจนคอแตก ด่าจนคอนี่กระอักเลือดอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้ตอบโต้ เดี๋ยวมันก็หยุดไปเอง มันจะด่าเฉพาะคนที่ตอบโต้ถ้าคนตอบโต้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งชอบเท่านั้นเพราะว่าการที่มาตำหนิติติงคนอื่นแล้วแล้วคนอื่นสวนกลับเนี่ยนั่นก็หมายความว่าการที่มันด่าเขาเนี่ยได้ผล อ่ามันได้ผล เออมันทำให้เขาเจ็บจี๊ดได้นี่แหละคือการตอบโต้ เออมันก็เลยถึงหาเรื่องหาราวนั่นไง มันก็เลยเป็นประเด็นฟาดกันไปฟาดกันมา แต่หลักๆของมันเนี่ยก็คือ ผลประโยชน์ อันดับหนึ่งเลย นะอันดับหนึ่งคือผลประโยชน์ก่อน ถ้าไม่ได้ตังค์นะครับมันไม่ด่าอยู่แล้ว ไม่รู้จะด่าไปทำไม เออ เอาจริงไปหาขายของหา ขายของไม่ดีป่ะเหรอยังได้เงินด่าแล้วไม่ได้เงินไม่รู้จะด่าไปทำไม เออ ก็นั่นแหละนะคุณ เอ็กซ์ ดี นะครับมันแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี ใครก็ห้ามไม่ได้ นะบอกเลยเลยนะว่าใครก็ห้ามไม่ได้ห้ามช่างใหญ่เขาไม่ได้ว่า เออจะเอาตามช่างใหญ่เขาอาจจะไม่เห็นด้วย ใช่ช่างใหญ่เขาอาจมีความคิดเห็นแบบนั้น แต่ว่า เอฟ ซี ก็บอกว่าไม่ได้ เขาไม่สนใจ ก็มันก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของ เอฟ ซี นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี จะคิดว่าไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วคนนี้พอกันทีมันก็จบแค่นั้นเอง เอฟ ซี ก็ไปไม่ไปสนับสนุนเขาไม่ไปดูเขา แล้วก็ไม่ไปติดตามเขายกยกเลิกไปกดยกเลิกไปหมดนะไม่ไปสนใจเขาก็บอกแล้วนี่เขาบอกว่า เขาจะพูดในแนวของเขาแบบนี้ใครไม่อยากจะมาติดตามเขาก็เชิญออกไปได้โดยทันทีเห็นไหม เขาก็ไม่ได้ง้อเราอีกอะนะ เออเราก็ต้องยิงและก็มีศักดิ์ศรี ในเมื่อเขาพูดแบบนั้นเราก็ต้อง นะ รีทายตัวเองออกมาเออไม่ต้องไปสนใจเขาเราไม่สนใจไม่ยุ่งไม่อะไรกัน เออไม่ไปให้คุณค่าของเขาอะไรของเขามันก็จบแล้ว นะ เออเขาจะอยู่ได้หรือคนที่เขารักเขาจริงๆนะครับ นะ ก็แล้วแต่เขาไงมันก็เลือกกันเลือกกันไป <coughs> อืม สวัสดีครับป้าจิ๊บนะคุณพิมพ์นะครับ อืม นี่แหละนะครับ เอฟ ซี อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องคดีเรื่องเรื่องราวเก่าๆนะ ที่เขามีปัญหากันสมัยไหนต่อสมัยไหนมานานแล้วนานมากๆนะครับ เออ อากาศดีนะครับผมนะครับ กดออกจาก สองนางตั้งแต่ อ่ามีเรื่องใหม่ๆแล้วใช่ไหมเออ ก็นั่นแหละก็ดูดุลพินิจของ เอฟ ซี แล้วกันนะครับนะ ว่าอันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรนะครับ เอฟ ซี อ่า เอานั้นเองไปเลยนะครับ <laughs> นะ จัดการดำเนินการเองไปเลยนะครับเออ เอฟ ซี มีสิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยเป็นพลังเงียบที่เหนียวแน่นแล้วก็แข็งแกร่งมากที่สุด เออ ถ้า แค่คนสองคนไม่มีผลแต่ถ้าพร้อมใจกันเป็นร้อยสองร้อยเนี่ยมีผลนะครับสองสามร้อยคนเนี่ยมีผลมากมีผลยิ่งเยอะยิ่งมีผล ถ้า เอฟ ซี เกาะกลุ่มกันแน่นนะแล้วก็ พลังสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะเหมือนลูกเสือชาวบ้าน เออแล้วจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีการต่อรองกันได้มีประสิทธิภาพอย่างมากครับ เออ ใช่ไหม ก็หลายหลายคนก็คิดไปทำนองเดียวกันก็คือเรา ไม่ยุ่ง นะเราไม่ยุ่งแค่นั้นเองเราก็เฉยๆไป เออ ก็นั่นแหละนะครับ อืมก็หลายๆคนนะครับก็ต่างคนต่างมุมมองนะต่างคนต่างมุมมองก็ว่ากันไป เราก็ถือว่าเราอยู่เฉยๆนะก็บอกแล้วถ้าเรื่องพวกนี้เราไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องหรอก แต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมเราก็ต้องเข้ามานะต้องเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มาพูด ใช่ครับผมเราก็ติดตามช่างใหญ่มาตั้งนานแล้วนะครับนะเราก็ยังยืน ยืนอยู่ ในคำพูด เดิมๆอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนแผ่นเสียงตกล่องยังอยู่เหมือนเดิม ก็นี่แหละก็คือวิธีการนะคนเราเนี่ย มันดีนะ การที่ให้โอกาสคนมันดีมาก แต่ถามว่าเขาจะคว้าไขว่คว้าเอาไว้ไหมแค่นั้นเอง ใช่ไหม ถ้าไม่ไขว่คว้าเอาไว้มันก็ต้องปล่อยให้หลุดลอยต่อไป แล้วเขาก็จะไม่ให้โอกาสอีก <laughs> นะ การที่คนเราก็ให้โอกาสก็ต้องทำในสิ่งนั้นให้ได้เพราะว่าเขาให้โอกาส เอ่อเขาให้คุณ อ่าดำเนินการแก้ตัวนะครับ นะถ้าคุณแก้ตัว ไม่ได้หรือคุณไม่ทำ มันก็แล้วแต่คุณไม่มีใครเข้าห้ามเนี่ยนะ ไม่มีใครเข้าห้าม ถ้าคุณไม่ไม่ทำตามมันก็แค่นั้นเขาก็ไม่ยุ่งอีกแค่นั้นแหละ จริงๆน่ะจริงๆแกก็ปิดวาจาของแกมานานแล้วล่ะแกไม่อยากยุ่งแต่คราวนี้เรื่องที่มันที่จะต้องยุ่งก็คือมันพาดพิงถึงแกไงนะครับ นะตรงนั้นนะครับ นะ คุณหารกัน กันข่าวใช่ไหมเออก็นั่นแหละต้องคิดกันไปเนี่ยทำคอนเทนต์ คือถ้าถ้าไม่เอาคลิปแกออกมานะ หรือแกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแกไม่ออกมาแน่นอนแกไม่ออกเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะแกเคยพูดแล้วว่า อ่าหยุดได้แล้วนะครับ อ่าหยุดมีปัญหากันได้แล้วอย่างนี้แกก็พูดไปแล้วนะแกก็เลยเฉยๆไป เฉยๆไปเป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์อาทิตย์ เห็นไหมแต่สุดท้ายแกก็ต้องออกมาเพราะอะไรก็มันมีคลิปของแกออกมาด้วยไงถ้าไม่มีคลิปของแกแอดว่าเขาไม่ออกมาหรอก เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหากันเองคุณก็เคลียร์กันเองเขาไม่เกี่ยวเขาก็จะไม่ไปยุ่งด้วย